ขอแสดงความยินดี มะปราง วิรากานต์ นักแสดงช่อง 3 ถูกแฟนหนุ่ม คุกเข่าขอแต่งงาน เป็นอีกคนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับ “มะปราง วิรากานต์” เป็นนักแสดงชาวไทย ในกลุ่ม เพาเวอร์ทรี ของสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ซึ่งผลงานที่สร้างชื่อของเธอคือละครเรื่อง ผู้ใหญ่ลีกับนางมา และต้องบอกว่าหลังจากที่ “มะปราง วิรากานต์” นั้นได้ปิดฉากรักครั้งเก่านั้น ก็ห่างหายจากเรื่องราวความรักไปนาน ก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็บอกว่าอยู่ในช่วงตัดสินใจ และในที่สุด “มะปราง วิรากานต์” นั้นก็ได้เผยภาพหนุ่มที่ดูแล้วน่าจะเป็นหนุ่มคนพิเศษ และล่าสุดต้องขอแสดงความยินดี “มะปราง วิรากานต์” นักแสดงช่อง 3 ถูกแฟนหนุ่ม “คุกเข่าขอแต่งงาน” โดยงานนี้ “มะปราง วิรากานต์” ก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า Will you #svalways ท่ามกลางเพื่อนในวงการที่เข้ามาแสดงความยินดีด้วยอย่างมากมาย